อ่าเดี๋ยวเตรียมใส่ไส้แล้วนะครับรัน Ro ไปแล้วหนึ่งตัวนี่เดี๋ยวเราเตรียมใส่ไส้แล้ว นะครับ อ่าระวังน็อตหายนะเก็บดีๆนะครับ
ต้องเป็นเดบูแล้วมั้ง
อ่า
มันเป็นมาก็ไม่ร่วงหรอกอยู่แถวนี้แหละ
อ่าอีกเดี๋ยวรออีกอันหนึ่งมา อ่าปิดปล่อยมันปล่อยมัน ปิดวาล์วตัวนี้ปิดวาล์วตัวนี้อ่าโอเค เดี๋ยวรอกันนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ไส้กันแล้วนะ เดี๋ยวเอาไส้มาก่อนเอาไส้มาก่อนเดี๋ยวจะสอนใส่ไส้นู่นเอาไส้มาพี่
อ่าแกะเลยยกไปเลย
อ่ามานี่ไส้มาหนึ่งตัว
ฟินเทคมาแล้วจ้า
โอเค
ร้อนร้อน
นะอ่าเปิด อ่านอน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 อีกด้านหนึ่ง อ่าด้านนั้นก็กรีดเลยจริงๆเปิด unbox นะครับ นี่ unbox ฟิล์มเทคนะ อ่าไม่มี
ดูวิธีเปิดด้วยนะจ๊ะมีวิธีเปิดนะจ๊ะ
อ่าอ่า โอเค อ่ายกยกยกอ่าวาง อ่าหงายหงายเพราะเราคว่ำผิดด้านนะอ่าโอเคนะครับหนึ่งระบบนะ Ro ก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยอ่านเห็นไหมครับยี่สิบสองยี่สิบสามนะก็ประมาณ อ่าตัวนี้ยี่สิบสี่คิวนะมันได้อยู่ประมาณพันสี่นะเห็นไหมเนี่ยมันขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับเห็นไหมเราปั๊มเราแรงมากนะแล้วก็เบามานิดนึงอย่าให้มันเกินร้อยห้าสิบก็ได้เดี๋ยวเราก็เบานะครับ น้ำเราก็อยู่ประมาณสัก อ่าหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบก็พอแล้วนะครับตัวนี้ต่อสดนะ ต่อสดระบบกรองนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง สี่สิบแปดคิวนะแหม นะสี่สิบแปดคิว ใช้มีมีอยู่ฝั่งนู้น ฟิล์มเทคนะตัวนี้เราใช้ฟิล์มเทค นะครับ แน่ นะฟิล์มเทคจากดูปองเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวอ่าล้างระบบก่อนนะครับน้ำเข้าระบบมาเรียบร้อยหมดแล้วนะ รันระบบแล้วนะ อืม อ่าเดี๋ยวมารันล้างก่อนนะอันนี้ test flush line ก่อนเขาเรียกว่า flush line
ปัดก่อนครับปัดก่อน
อืม พี่เอากลับไปบ้านเลยสี่ถังพรุ่งนี้เอาถังเมื่อคืน ให้สิบถังเลย
ไม่ไหวแล้ว รอน้ำแป๊บนึงพี่หยกน้ำมันแห้ง
นะ อ่าไปดูว่าน้ำทำไมไม่มานะครับเท่านั้นเอง พี่เพิ่มไปดูน้ำดูลายท่อไปไล่ดูดีๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเครื่องมันจุกนะครับเดี๋ยวกำลังจะมาวันพฤหัสนะ เดี๋ยวก็จะได้เดินระบบกันเต็มที่แล้ว โอเค